บทที่19ทำบุญ สัญญาณโทรศัพท์บนโต๊ะทำงานดังขึ้นเมื่อเห็นจากหน้าจอขึ้นชื่อจองฤกษ์ณชเลก็กดปุ่มรับสายระบายยิ้มพราย สวัสดีค่ะเสีย เด็กสาวนึกครึ้มพอที่จะทักเขาเช่นนั้นจองฤกษ์หัวเราะและทักตอบเก้อเก้อ หวัดดีหวัดดีคนสวยทักเสร็จก็เกือบพูดไม่ออกความน่าหลงไหลของเพื่อนสาวมีอิทธิพลบีบให้เขาเก้อเขินไม่เลิกเสียที ทรายกำลังทำอะไรอยู่เหรอเราโทรมากวนหรือเปล่า มาตกลงกันไว้ก่อนถ้าทรายยุ่งอยู่หรือกำลังมีสมาธิกับการทำงานทรายจะยังไม่คุยด้วย ตกลงแล้วตอนนี้ล่ะคุยได้ไหมตอนนี้ หล่อนทอดเสียงเหลือบตาไปทางซ้ายเล็กน้อย โอเค เด็กหนุ่มถอนใจโล่งอกความจริงเมื่อคืนก็โทรหาแต่หล่อนบอกว่าการบ้านเยอะมากเลยต้องวางโดยไม่ทันคุยสักเท่าไหร่ นึกว่าคืนนี้จะซ้ำรอยเดิมอีกเสียแล้วค่อยยังชั่ว เลิกไม่ต้องสะสางงานเป็นกระบุงเหรอหายไปตั้งอาทิตย์แถมเมื่อวานยังโดดเป็นการทิ้งทวนอีกไม่เป็นไรหรอกทรายก็รู้ว่าเราไม่จำเป็นต้องแคร์เรื่องเรียนเท่าไหร่เขาทำยโสแบบทีเล่นทีจริงแต่ยังไงเลิกก็ต้องมีวุฒิให้สังคมยอมรับนะจองฤกษ์ยิ้มอ่อน สำเนียงอาทรของณชเลฟังแล้วอบอุ่น แม้เป็นการเตือนสติในเรื่องเล็กๆน้อยๆที่เขาไม่รู้สึกว่าน่าเป็นห่วงแม้แต่นิดเดียวเราจะเรียนให้จบตรีก็แล้วกันนะทรายจะได้ไม่ต้องอายว่ามีแฟนจบแค่ม.6 ณชเลคอแข็งหน่อยๆใครเป็นแฟนเธอทรายจองฤกษ์เอ่ยหนักแน่นทว่านุ่มนวล เรารักทรายนะเด็กสาวนิ่งงันไปไม่คาดฝันว่าคำสารภาพรักของเขามีพลังพอจะหยุดโลกได้ชั่วขณะหลายปีที่ผ่านมาเราคิดถึงทรายเสมอจองฤกษ์เผยความในใจเรียบๆเพิ่งรู้ว่าถ้าคิดถึงใครได้หลายปีไม่เลิกมันแปลว่าเรารักคนคนนั้นเกินกว่าจะลืมได้ลง สาวน้อยยังเงียบอีกเป็นครู่ก่อนเอ่ยถามเสียงเรียบเช่นเดียวกัน เคยบอกรักผู้หญิงมากี่คนแล้วเพิ่งทรายนี่แหละสาบาน เป็นคนไม่มีเกียรติพอหรือไงถึงต้องสาบานณชเลทำเสียงขึ้นจมูกจองฤกษ์ชะงักไปอึดใจก่อนแก้ตัวใหม่ได้ต่อไปนี้จะไม่มีคำว่าสาบานหลุดจากปากเราอีกเพราะเราจะพูดแต่คำที่จริงกับทรายไปจนตายก็ดีแล้วทรายล่ะมีใครบอกรักมากี่คนแล้วณชเลเลิกคิ้วนิดหนึ่ง ลากนิ้วขีดพื้นโต๊ะเล่นพลางตอบเนือยๆ เลิกไม่ใช่คนแรกก็แล้วกันจองฤกษ์หัวเราะแปร่งๆถ้าต่อคิวกันที่หน้าบ้านทรายเราคงยืนอยู่แถวแถวหาดชะอำ เด็กสาวยิ้มขำแล้วเบะปากหน่อยๆทุกคนเหมือนกันหมดหลงรูป ไม่จริงเด็กหนุ่มสวนคำเรารักความเป็นทรายไม่ใช่ความสวยของรูปแน่หรืออยากให้ทำไงเพื่อพิสูจน์ล่ะณชเลยิ้มนิ่งไปครู่ใหญ่ก่อนเอ่ยทรายไม่ใช่เด็กเที่ยวนะบอกซะก่อนเลิกจะต้องแกร่วรออยู่ข้างนอกวัดเป็นเวลานานถ้าหากไม่มีใจฝักใฝ่งานบุญเหมือนอย่างทรายนั่นเท่ากับณชเลตอบรับเป็นแฟนเขาแล้วโดยปริยาย จองฤกษ์จึงตอบอย่างลิงโลดเรื่องเล็กเราจะติดตามทรายไปทุกโบสถ์ทุกวัดและทุกชาติแรกๆก็พูดอย่างนี้แหละเด็กสาวเยาะสำเนียงหยันหน่อยๆ ขณะที่เพื่อนหนุ่มฟังแล้วใจแป้ว แปลว่าเคยให้โอกาสใครสอบแล้วไม่ผ่านมาก่อนหรือ ปกติทรายจะมีแม่พี่สาวและช่วงหลังก็น้าสาวร่วมขบวนไปทำบุญด้วยเสมอเพราะฉะนั้นถ้ามีใครอยากลองทรายก็ไม่เคยขัดถ้าไม่ใช่ของจริงก็จะหายหน้ากันไปเองก็ถูกนะจองฤกษ์กลืนน้ำลายลงคอฝืดๆถ้าแค่ครั้งสองครั้งจะให้คนเราปรากฏตัวที่ไหนก็ได้แต่ถ้าให้ไปประจำที่ที่เราปรากฏตัวได้ก็คือที่ที่ใจเราอยู่ตรงนั้นจริงๆนั่นสิแล้วอย่างฤกษ์จะไปวัดได้สักกี่น้ำ เด็กหนุ่มหายใจลึก รับรองว่าเราจะไม่หายหน้าไปไหนอยากฟังจากปากทรายให้เรามั่นใจคำเดียวทรายรับเราเป็นแฟนนะ ขอตำแหน่งสำคัญเอาจากสาวตรงๆแบบลูกทุ่ง AM จะได้ไม่ต้องถามตัวเองแล้วแล้วเล่าเล่าว่าหลงละเมอเพ้อพกทึกทักบ้าบอไปคนเดียวหรือเปล่า เลิกก็ท่าทางซื่อๆดีทรายชอบหล่อนตอบโดยปราศจากความเขินอาย แต่ขอบเขตการเป็นแฟนสำหรับเลิกนี่แค่ไหนล่ะรู้หรือเปล่าว่าทรายเป็นผู้หญิงที่หลงยุคมาจากสมัยต้นรัตนโกสินทร์ ของเราเป็นผู้ชายมาจากสมัยพระเจ้าอู่ทองจองฤกษ์สวนคำเกทับถ้าทรายห้ามเราก็จะไม่แตะแม้แต่ปลายเล็บณชเลยิ้มมุมปากเขายังไม่เคยพยายามแตะหล่อนแม้แต่ปลายเล็บจริงๆ ทรายชอบผู้ชายที่เก่งกว่าทรายอย่างน้อย ต้องเดินนำทรายได้ที่ผ่านมาทรายก็ไม่เคยเจอใครเก่งเท่าฤกษ์ทรายอาจจะปิ๊งฤกษ์ตรงนี้แต่คบกันสักพักก็คงต้องบายบายอยู่ดีถ้าฤกษ์หาทางตามทรายไปวัดไม่ถูก เด็กสาวยั้งไว้ไม่ตบท้ายด้วยประโยคเด็ดในใจคือ ต่อให้มีเงินแค่ไหนก็ไม่แคร์เรารักทรายจนยอมอ่านพระไตรปิฎกทั้งตู้ได้10 รอบณชเลหัวเราะขันเธอเข้าใจผิดแล้วพระไตรปิฎกไม่ใช่ตำราคอมพิวเตอร์ถึงเธอท่องจำได้ทุกอักษรก็ไม่ได้ชื่อว่าเคยอ่านเลยสักรอบถ้าขาดความเข้าถึงจองฤกษ์พยักหน้ายอมรับกับกระบอกโทรศัพท์ทรายมีบางสิ่งที่เราคงต้องใช้เวลาหลายปีกว่าจะตามทันแต่แน่ใจเถอะว่าถ้าเราทุ่มเทกับสิ่งไหนเราจะไม่ย่ำอยู่กับตำแหน่งที่สองรองใครนานนัก เส้นทางนี้ไม่มีที่หนึ่งหรือที่สองมีแต่ประคองกันไม่ให้ล้มหรือก้มลงฉุดอีกคนให้ลุกขึ้นใหม่อ้าวก็ทรายบอกเองว่าชอบคนที่คิดนำทรายได้การนำกับการเป็นที่หนึ่งต้องมาด้วยกันสิ การนำในที่นี้อาจหมายถึงฤกษ์มีหัวคิดริเริ่มชวนทรายทำบุญรวมทั้งเป็นแรงฉุดทรายไปข้างหน้าต่อได้ถ้าทรายเผลอถอยหลังส่วนการเป็นที่หนึ่งประสาคนในโลกจะเน้นการมีชัยอยู่เหนือใครอื่นรอบตัว หัวคิ้วจองฤกษ์คลายออกเอาเป็นว่าถ้าทรายต้องการแค่นั้นจริงก็สบายมากเรามั่นใจในตัวเองพอที่ผ่านมาเราขาดความมั่นใจเพราะเราไม่ใช่คนหล่อ ฤกษ์ต้องรู้จักทรายให้ดีทรายไม่ได้ถูกฝึกมาให้เป็นคนช่างฝันและร้องหาคนหล่อ เด็กหนุ่มถอนใจหัวเราะเสียงแปร่ง โล่งอกไปทีถึงเราไม่หล่อแต่ก็รับรองว่าไม่ใช่ตะเข้ เรารู้จักท่าแท้ของตะเข้ที่หน้าตาหล่อเหลาเป็นอย่างดี สนิทกับคนหล่อเหรอถึงไปรู้จักท่าแท้ของเขา เจ้าต่อยเพื่อนเราที่เห็นทรายแล้วทำหน้าเหวอเหมือนคนลืมนุ่งกางเกงไงณชเลเผลอหัวเราะออกมาดังๆแล้วท่าแท้คนหล่อเป็นยังไงเหรอก็เห็นผู้หญิงสวยเป็นไม่ได้ตะลึงตาปลิ้นลิ้นแลบตลอดจองฤกษ์พูดออมๆอย่างนึกขึ้นได้ว่าเขาไม่ควรโจมตีเพื่อนให้เกิดความเสียหายมากนักเพราะยังอยากควงณชเลไปอวดมันอยู่ เขาก็ไม่เห็นออกอาการอะไรมากนี่คงแค่งงๆมั้งว่าแฟนเก่าเลิกไปไหนทำไมควงใครมาแทน ตรวจสอบประวัติย้อนหลังได้เลยทรายเราเดินคนเดียวมาทั้งชีวิต ท้าพิสูจน์อย่างเชื่อมั่นในความใสสะอาดของตนแล้วเปลี่ยนเป็นถามเสียงอ่อย ถามจริงๆเถอะแบบเจ้าต่อยนี่ทรายปิ๊งมั่งหรือเปล่าณชเลยิ้มเย็น ตอบตามตรงแล้วรับได้เหรอ คงพอฟังได้ คำถามที่ไม่แน่ใจว่าจะรับได้หรือไม่ได้เนี่ยผ่านไปเสียบ้างเถอะ เพราะทรายจะไม่โกหกมันเป็นสิ่งที่ฤกษ์จะต้องเรียนรู้นะว่าทรายตรงขนาดไหน จองเลิกก้มหน้าคอตกอยู่อีกฝั่งหนึ่ง โอเคตอบแค่นี้ก็รู้แล้ว ให้เขาเศร้าอยู่ครู่หนึ่งณชเลก็ตอบชัดถ้อยชัดคำ ไม่ปิ๊ง และนั่นก็ทำให้หน่วยตาคนฟังเบิกกว้างดังเดิม จริงเหรอ ปิ๊งไม่ลง ดูเหมือนเพลย์บอยท่าทางไม่น่าไว้ใจเห็นผู้หญิงเป็นของเล่นและถ้าเดาไม่ผิดคงชอบเอาเรื่องที่เขาทำอะไรผู้หญิงมาโม้ให้เพื่อนสนิทฟังอย่างสนุกสนานเป็นประจำใช่ไหมล่ะ อ่านคนเก่งขนาดนั้น บอกซิว่าทรายทายผิด จองเลิกเงียบไปครู่ เคยมีแต่ผู้หญิงเจอพฤหัสแล้วลมแทบจับกับความหล่อบาดใจ แต่นี่ณชเลกลับมองผ่านรูปโฉมภายนอกทะลุเข้าไป เห็นตับไตไส้พุงได้ นับว่าเป็นเรื่องแปลกมากทบทวนดูก็พอเชื่อได้อยู่หรอก เพราะตั้งแต่เห็นพฤหัสที่ห้างณชเลยังไม่เคยถามถึงหมอนั่นเลยสักแอะ เขาเคยรู้จักแต่ผู้หญิงที่มีท่าทีกระวนกระวายพร่ำถามถึงพฤหัสราวกับโดนเสน่ห์ยาแฝดเสมอเพียงได้พบครั้งแรก รู้จักหล่อนมากขึ้นณชเลเป็นตัวของตัวเอง หล่อนเห็นอะไรบางอย่างที่คนอื่นไม่เห็นในภาพหนึ่งหนึ่ง และนั่นก็ทำให้ปฏิกิริยาทางอารมณ์แตกต่างจากคนอื่น ความเป็นคนพิเศษของหล่อนทำให้เขารู้สึกพิเศษอย่างน้อยก็ทำให้เขาหายวิตก บังเกิดความเชื่อมั่นว่าถ้าทำตัวดีหล่อนจะไม่หนีไปไหน ไม่ว่าจะพบชายผู้มีเปลือกนอกวิเศษวิโสเหนือเขาสักปานใด คบกับทรายสักเดือนเราคงเปลี่ยนไปจนจำตัวเองไม่ได้ ทำไมล่ะถามอย่างไม่แน่ใจนักว่าเขามามุกไหน อยู่ใกล้ทีไรเรารู้สึกเหมือนสิ่งที่อยู่ในใจทรายเข้ามาอยู่ในใจเราด้วยอย่างน้อยเราก็ได้เรียนรู้ว่าถ้าปากกับใจตรงกันเป๊ะๆตัวตนของคนพูดจะชัดเจนในความรู้สึกของคนฟัง ฟังแล้วพลอยทำให้ความคิดแจ่มชัดตาม และติดนิสัยพูดตรงกับที่คิดไปด้วยณชเลยิ้มปลื้มเพราะเพิ่งเคยมีคนเอ่ยกับหล่อนเช่นนี้เป็นครั้งแรกแต่ก็ถ่อมตัวตามความเคยชิน ไม่หรอกมั้งเพื่อนซี้ของทรายอยู่ด้วยกันมาหลายปียังไม่เห็นเปลี่ยนตรงไหนเลยเพราะพวกเขาไม่ใช่คนที่จะอยู่กับทรายตลอดไปไงเด็กสาวยังระบายยิ้มอยู่ในหน้าไม่ส่าง เลิกก็ชักจินตนาการเก่งนะทำให้ทรายรู้สึกเหมือนคำว่าตลอดไปมีอยู่จริงงั้นแหละว่าแต่มีความเปลี่ยนแปลงในทางสร้างสรรค์อื่นๆมาเล่าให้ฟังอีกหรือเปล่า กำลังจะพูดอยู่พอดีเราทำตามที่ทรายบอกแล้วนะเราช่วยครอบครัวของคนโดดตึกแล้วณชเลทำตาโตอุทาน เหรอแล้วหล่อนก็อดถามไปอีกทางไม่ได้แปลว่าที่หมออุปการะทักเป็นความจริง ใช่รับรองเสียงอ่อย และไม่เห็นเป็นเรื่องน่าอัศจรรย์อีกแล้วที่หมอดูผู้วิเศษพูดถูกพูดตรงราวกับตาเห็น เมื่อวานเราสืบหาตัวคนโดดตึกได้ความว่าชื่อครองสิทธิ์และพอดีมีงานสวดวันสุดท้ายเราเลยตามไปที่วัด จากนั้นก็เลียบเคียงซักถามเพื่อนร่วมงานของเขา จนได้เขาที่ชัดเจนว่าโทรจันของเรา มีส่วนทำให้เขาคิดสั้นจริงๆ แต่การฆ่าตัวตายของเขาก็ไม่ใช่ผลงานของเราโดดๆหรอกนะคุณครองสิทธิ์มีเรื่องกับที่บ้านอยู่ก่อน พอเจอความกดดันใหม่ในเรื่องงานเลยเกิดความคิดชั่ววูบขึ้นมา จองเลิกกล่าวอย่างคนที่ยังคงสำนึกผิดแต่ขณะเดียวกันก็เลิกโทษตัวเองคนเดียวแล้วณชเลจึงไม่เห็นความจำเป็นต้องซ้ำเติมหรือปลอบโยนใดๆอีกเพียงเอ่ยด้วยใจอุเบกขา ช่างเถอะ ทุกคนอยู่ในอุ้งมือกรรม และเขาก็ไปอยู่ในอุ้งมือกรรมของตัวเองต่อแล้ว เว้นวรรคเล็กน้อยก่อนเตือนความจำ คำแนะนำให้ช่วยครอบครัวคนตายนี่เป็นของหมออุปการะนะไม่ใช่ทราย นั่นแหละถ้าไม่ใช่เพราะทรายเราก็คงไม่ยอมฟังใครหรอกว่าแต่เลิกช่วยพวกเขายังไงเหรอ เมียคุณครองสิทธิ์เดือดร้อนเรื่องค่ารักษาพยาบาลแม่เราก็ให้ไปก้อนหนึ่งเกินความต้องการไปเยอะทีเดียวเพราะกะให้เปิดร้านขายของช่วยตัวเองได้ในระยะยาวด้วยคุยกับเขาแล้วเห็นท่าว่ามีลู่ทางอยู่เพียงแต่ขาดเงินทุนเท่านั้นณชเลฟังแล้วเกิดความปลาบปลื้มชื่นชมแฟนหนุ่มขึ้นมารำไรเขาเล่าด้วยน้ำเสียงปกติ แต่เป็นปกติแบบผู้ใหญ่ที่มีอำนาจจัดการเสกสรรให้ชีวิตผู้อื่นเปลี่ยนไปในทางที่ดี กับทั้งมีความคิดอ่านมองการได้ไกลไม่ใช่เอาแต่เงินฟาดหัวชดใช้ความผิดแบบขอไปที คงคลายความรู้สึกผิดให้เลิกได้เยอะสินะ ก็เอาเป็นว่าคืนนี้มีหน้าโทรศัพท์หาทรายด้วยความรู้สึกว่ามีสิทธิ์กวดไล่หลังทรายมาบ้างคำพูดของเขานำหล่อนมาเห็นความจริงประการหนึ่งคือคนเราใช่จะมีท่าแท้ตายตัวว่าชั่วดีทุกคนเปลี่ยนแปลงได้ขอเพียงมีเหตุปัจจัยพอจะชนะธาตุเก่าเท่านั้น เลิกคงไม่หยุดแผนการลบล้างความรู้สึกผิดไว้แค่ที่การช่วยเหลือครอบครัวคนตายใช่ไหมแน่นอนถ้าเราทำได้เราจะไล่สืบหาทุกคนที่โดนเราแกล้งแล้วตามช่วยทีละคนแต่ก็จนใจเพราะรู้ว่ามันไม่มีทางเป็นจริงงั้นก็คิดเรื่องที่ทำได้จริงสิระหว่างวันสายก็นึกนึกคิดคิดนะว่าเธอจะเอาความเก่งกับเงินพันล้านไปช่วยให้โลกนี้ดีขึ้นได้ยังไง เราก็คิดไม่ใช่ไม่คิดอย่างที่ตกลงกับทรายไว้แล้วกรอบความคิดของเรามีขอบเขตประมาณงานวิจัยทางไอทีอะไรสักอย่างที่จะเป็นประโยชน์สูงสุดแต่เหลียวไปแลมาสำรวจตรวจตราว่าพวกนักวิจัยไฮเทคกำลังทำอะไรกันอยู่บ้าง เราได้ข้อสรุปยังไงรู้ไหมทุกวันนี้คนยุคเราทุ่มกำลังสมองทุ่มทรัพยากรทุ่มกำลังเงินไปให้กับการประดิษฐ์คิดค้นสิ่งที่ตัวเองนึกว่าเป็นประโยชน์เฉพาะหน้าโดยที่ไม่เคยเฉลียวคิดเลยว่าอะไรคือประโยชน์อย่างแท้จริงในระยะยาว ณชเลยิ้มด้วยความรู้สึกชื่นชมอีกครั้งสัมผัสว่าเขาเปลี่ยนแปลงไปจริงๆทรายชักรู้สึกสนุกไปกับเลิกแล้วสิอยากเก่งคอมเท่าเธอเผื่อจะช่วยเหลืออะไรได้บ้างเราจะสอนทรายทุกอย่างที่รู้ให้เอาไหมล่ะเอาสิทำไมไม่เอาพูดจริงหรือเปล่าต้องใช้เวลานะ ความกระตือรือร้นของเด็กสาวพุ่งขึ้นถึงขีดเดียวกับความกระตือรือร้นของฝ่ายยื่นข้อเสนอ ทรายอยากเอาดีทางนี้เคยบอกแล้วไงว่าจะเอ็นเข้าวิศวะคอม เอางี้ไหมทรายจะเรียนพิเศษกับเลิกโดยมีข้อแม้ว่าเลิกต้องทำตัวเป็นครูสอนพิเศษจริงๆ แล้วก็ต้องรับเงินค่าสอนจากทรายด้วยไม่ใช่มาสอนฟรีๆยี่ จองฤกษ์อุทานลั่นถ้าทำอะไรให้แฟนแล้วต้องรับเงินอย่างนี้จะเป็นแฟนไปทำไม มันอาจฟังดูตลกเหมือนยาจกควักเงินให้เศรษฐี แต่นั่นจะเป็นเหตุผลที่ดีพอให้เลิกมาป้วนเปี้ยนที่บ้านทรายได้ทุกวันไง คำทิ้งท้ายของณชเลทำให้จองฤกษ์ลิงโลดและยอมตามเงื่อนไขแฟนสาวทุกประการก็ได้แต่คุณครูคนนี้ก็มีข้อแม้เหมือนกันคือขอเป็นคนคิดอัตราค่าสอนเองนะค่ะเอาเท่าไหร่ดีคะครูเด็กหนุ่มเกือบตอบเล่นๆว่าขอหอมแก้มทีหนึ่งแต่สังหรณ์บางอย่างยับยั้งเข้าไว้เปลี่ยนเป็นทรายต้องทำกับข้าวให้เรากินสอนหนึ่งครั้งแลกหนึ่งมื้อโอ้ยไม่ไหวหรอกเจียวไข่ยังไม่ค่อยจะได้รสเลยเปลี่ยนเป็นค่าจ้างตรงๆดีกว่าเอาตามอัตราที่เขาทำกันนี่ซีเรียสนะ จองฤกษ์หัวเราะร่วนอย่างมีปิติที่จะได้ใกล้ชิดคนรักทุกวันเงื่อนไขอะไรก็น่าอภิรมย์รื่นไปหมดเอาเป็นเดือนละครึ่งของค่าขนมทรายแล้วกันว่าที่ครูสอนพิเศษตัดสินและตั้งใจไว้เงียบๆว่าได้เท่าไหร่จะเอาคูณหมื่นเพื่อซื้อของขวัญคืนให้หล่อน โอเคเอาตามนั้น ณชเลตอบตกลงหลังจากพิจารณาแล้วว่าสมน้ำสมเนื้อพอจะเรียกได้ว่าเป็นค่าจ้าง เดี๋ยวทรายจะต้องทำอะไรหน่อยคืนนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะ ไปแล้วเหรออิดเอื้อนอย่างเสียดายเล็กน้อย ว่าแต่จะให้เราไปสอนเมื่อไหร่ล่ะ พรุ่งนี้ จองฤกษ์กระหยิ่มและเลิกอิดเอื้อนทันที ได้เลยงั้นพรุ่งนี้เจอกัน เราจะไปถึงบ้านทรายไม่เกิน5 โมงนะสวัสดี สวัสดีแล้วเจอกัน ต่างฝ่ายต่างวางสายณชเลผ่อนลมหายใจยาวก่อนชำเลืองแลมารดาซึ่งนั่งมองเขม็งอยู่ด้านซ้ายมือถ้าแม่ไม่อนุญาตทรายจะโทรไปยกเลิกเดี๋ยวนี้ สองแม่ลูกสบตากันฝ่ายหนึ่งเข้มงวดจริงจังหัวคิ้วขมวดมุ่นครุ่นคิดส่วนอีกฝ่ายมีประกายอ่อนเยี่ยงบุตรีที่อยู่ในโอวาทไม่เสื่อมคลายทว่าขณะเดียวกันก็แฝงแววสู้เพื่อพิสูจน์ว่าตนถูกต้องไปด้วย มันเริ่มมาจากความเป็นลูกสาวผู้ซื่อสัตย์กับแม่อย่างเสมอต้นเสมอปลายหล่อนเคยสัญญาว่าจองฤกษ์พูดอะไรชวนทำอะไรก็จะเล่าให้แม่ฟังตลอด1 เดือน เมื่อครบเดือนแล้วแม่ตัดสินใจอย่างไรจะปฏิบัติตามนั้น แม้สั่งให้เลิกคบก็ยอมณชเรรักษาสัญญาอย่างเคร่งครัดหล่อนเล่าให้แม่ฟังเป็นกิจวัตรทุกคืนแม้กระทั่งวันอาทิตย์อันควรจะเป็นวันแห่งความลับสุดยอดของจองฤกษ์หล่อนก็จำเป็นต้องกลับมาเล่าอีกโดยขอคำมั่นจากแม่ว่าความลับของจองฤกษ์เป็นเรื่องคอขาดบาดตายจะแพร่งพรายให้คนอื่นทราบไม่ได้เป็นอันขาด รสรินดีใจที่ตนเองอ่านคนถูกเจ้าหนุ่มนั่นมีอะไรไม่ชอบมาพากล แตกต่างจากมนุษย์มนาอยู่จริงๆเพียงรู้ว่าเขาขโมยเงินเป็นพันล้านได้จากอากาศหล่อนก็ออกคำสั่งกับลูกง่ายๆว่า เลิกคบได้แล้วความจริงเปิดเผยแล้วว่าหมอนี่เป็นโจร หล่อนเห็นการไกลและแสดงความเป็นผู้นำด้วยการไม่อะไรใยดีกับเงินทองกองภูเขาแม้แต่นิดเดียวโดยให้เหตุผลว่าเงินสกปรกยิ่งมากเท่าไรอนาคตก็ยิ่งน่าประหวั่นพรั่นพรึงเท่านั้น แต่ณชเลก็เพียรเล่าถึงนาทีแห่งความสำนึกผิดและเจตนากลับตัวกลับใจของจองฤกษ์ตลอดจนเล่าถึงความปรารถนาอย่างรุนแรงของหล่อนเองในอันที่จะเปลี่ยนโทษมหันต์ให้เป็นคุณอนันต์ โดยชี้ให้เห็นว่าจองฤกษ์เป็นคนมีศักยภาพ และบัดนี้จองฤกษ์ก็เห็นกงจักรโดยความเป็นกงจักรเห็นดอกบัวโดยความเป็นดอกบัวแล้ว หากมีหล่อนเป็นกำลังใจเขาคงฝากผลงานอันเป็นคุณใหญ่ไว้กับโลกได้อย่างคาดไม่ถึง2 คืนแล้วที่สองแม่ลูกมานั่งเกลี้ยกล่อมอีกฝ่ายให้เห็นด้วยกับตน รสรินต้องการให้ลูกเลิกล้มความตั้งใจเดิม โดยบอกว่าถ้าเขาเปลี่ยนแล้วก็หมดหน้าที่ของเราแล้วจะคบต่อให้เกิดความเสี่ยงทำไมอีกขณะเดียวกับที่ณชเลก็ยกเอาเหตุผลสารพัดมาทำให้แม่เชื่อใจ กระทั่งยอมให้นั่งอยู่ด้วยเพื่อฟังหล่อนคุยโทรศัพท์กับจองฤกษ์ออกลำโพงในคืนนี้ จะเป็นด้วยดวงหรืออะไรก็ตามจองฤกษ์เผอิญพูดในสิ่งที่ควรพูดเกือบทั้งหมด หล่อนคุยไปก็ให้คะแนนแทนแม่ไปด้วยเกรงว่าโดยรวมเขาน่าจะทำแต้มได้เกือบ10 เต็ม 10ทีเดียว ความคิดเกี่ยวกับให้จองฤกษ์มาเป็นครูสอนพิเศษเกิดขึ้นอย่างกระทันหัน ด้วยความอยากอวดผลงานอยากแสดงให้แม่เห็นว่าลูกสาวแม่กลับใจโจรร้ายให้กลายเป็นพระเอกสำเร็จ ณชเลเชื่อมั่นว่าวันหนึ่งไม่นานเกินรอจองฤกษ์จะเป็นข่าวใหญ่อีกครั้งในทางบวกเท่าๆกับที่เชื่อมั่นว่า แม่จะต้องประทับใจและทึ่งในตัวลูกสาวที่มีส่วนคุมหางเสือของเรือสำเภาทองให้มุ่งไปยังทิศแห่งความรุ่งเรืองสูงสุด รสรินประสานตากับลูกสาวนานเท่านาน ส่วนลึกของหล่อนยังคงหวาดระแวงสายตาชาเย็นผิดมนุษย์ของเจ้าหนุ่มคนนั้นแต่สายตารั้นที่ยืนกรานขอโอกาสพิสูจน์ตัวของลูกสาวก็ทำให้หล่อนสองจิตสองใจได้มาก อีกประการหนึ่ง รสรินทราบว่าแม้ผู้ชายจะเป็นคนอันตรายปานใด ขอเพียงมีใจให้กับผู้หญิงสักคนอย่างแท้จริง อันตรายก็แปรเป็นความปลอดภัยได้เกินกำแพงใดในแผ่นดิน หล่อนฟังซุ้มเสียงของจองฤกษ์ออกว่ายอมอุทิศชีวิตให้ณชเลได้ นั่นไม่ใช่สิ่งที่หล่อนควรพึงใจหรอกหรือ ขอแม่ตัดสินใจคืนหนึ่ง รสรินเอ่ยในที่สุด แล้วพรุ่งนี้เช้าจะบอกว่าตกลงให้เขามาสอนหนูไหม